สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโดเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจึงมี story เครื่องดื่มคอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ ชื่อของเจมี่วาร์ดี้แฟนบอลคงรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเขาเป็นอย่างดีกันแล้วจากผลงานอันร้อนระอุกับเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถรักษามาตรฐานของฝีเท้ายืนเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปีกว่าชีวิตของวาร์ดี้จะเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นทางการทุกวันนี้เขาต้องผ่านมรสุมบททดสอบชีวิตมากมายหลายเรื่องแต่สิ่งที่เขาไม่เคยคิดละเลยนั่นคือการเดินทางตามความฝันของตัวเองที่เคยได้ปักธงเอาไว้ว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่สามารถหาเลี้ยงปากท้องและก็ทำให้ชีวิตของเขาสุขสบายให้ได้เจมี่ริชาร์ดวาร์ดี้เติบโตขึ้นมาในเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษในครอบครัวชนชั้นแรงงานซึ่งเป้าหมายของเขานะครับคงไม่ต่างอะไรจากเด็กท้องถิ่นคนอื่นๆนั่นคืออยากจะพาตัวเองไปอยู่ในทีมเชฟฟิลด์เวนส์เดย์สโมสรท้องถิ่นที่เขาตามเชียร์มาตั้งแต่จำความได้และแล้วนะครับความฝันก้อนแรกของเขาก็บรรลุผลจนได้ปี 2002 วาร์ดี้ได้โอกาสย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่ของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นแต่ทว่าการได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ใฝ่ฝันมันไม่ได้เป็นการการันตีว่าเส้นทางของเขาจะสะดวกสบายซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามและพัฒนาฝีเท้าของตัวเองเพื่อพิสูจน์และก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้จงได้ความฝันที่วาร์ดี้วางเอาไว้ก็สลายไปในเวลาไม่นานเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้รับการขยายสัญญาออกไปทำให้ชีวิตของเด็กหนุ่มวัย 16 ปีค่อนข้างเคว้งคว้างไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรแต่ทว่าความที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองนะครับทำให้วาร์ดี้ได้ไปทำงานอยู่ในโรงงานทำขาเทียมซึ่งแน่นอนว่าชีวิตตอนนั้นไม่ใช่อย่างที่เขาได้คาดหวังเอาไว้เลยในขณะที่เขาทำงานอยู่นั้นนะครับก็ได้มองหาเป้าหมายต่อไปในถนนสายลูกหนังอยู่เสมอว่าแล้วในห้วงเวลานั้นก็พยายามเดินทางทดสอบฝีเท้ากับหลายสโมสรก่อนที่สุดท้ายนะครับจะสำเร็จผลเป็นสโมสรนอกลีกที่มีชื่อว่าสต็อกบริดจ์ทาวน์สตีลที่มอบโอกาสให้กับวาร์ดี้แม้ว่าตอนนั้นค่าแรงที่วาร์ดี้ได้รับจะมีมูลค่าเพียง 30 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขานะครับได้เดินบนเส้นทางที่ตัวเองรักและมีความหวังในการใช้ฝีเท้าต่อยอดไปในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมจากนั้นเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับดาวยิงผู้นี้ก็ได้โอกาสโยกย้ายไปร่วมทัพฟลีตวูดทาวน์ทีมในระดับดิวิชั่น 5 ในขณะนั้นและสโมสรแห่งนี้เองครับทำให้หลายคนได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของวาร์ดี้จากผลงานที่โคตรยอดเยี่ยมกระเทียมทอดยิงไป 34 ประตูจากการลงสนาม 42 นัดและนัดที่เป็นไฮไลท์ก็คือเกมบอลถ้วย FA คัพที่ถึงแม้ฟลีตวูดจะพ่ายคาบ้านกับแบล็กพูลแต่ทว่าณวันนั้นนะครับผมวาร์ดี้สามารถโชว์ผลงานได้อย่างโคตรเด่นจนทำให้เอียนฮอลโลเวย์กุนซือของคู่แข่งประทับใจในฝีเท้าและแสดงความจำนงว่าอยากจะเอาตัวดาวรุ่งคนนี้ไปร่วมทัพในการเสนอเงินราวๆ 750,000 ปอนด์ให้กับฟลีตวูดทาวน์และมันก็เป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควรสำหรับทีมนอกลีกแต่ทว่าต้นสังกัดของเขาเลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวที่เข้ามาสุดท้ายด้วยผลงานที่โคตรจะโดดเด่นและฝีเท้าอันยอดเยี่ยมภายหลังค้าแข่งกับฟลีตวูดได้เพียงซีซั่นเดียวช่วงซัมเมอร์ปี 2012 นะครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 1.7 ล้านปอนด์มาให้กับทีมซึ่งสุดท้ายการเจรจาได้สิ้นสุดลงและมันก็เป็นจุดพลิกผันครั้งสำคัญของชีวิตของวาร์ดี้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเขาไปตลอดกาลซีซั่นแรกกับทัพสุนัขจิ้งจอกผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักซัดไปเพียง 5 ประตูจากการลงสนาม 29 นัดก่อนที่ในปีต่อมา วาร์ดี้จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2004 ที่ทีมได้ขึ้นมาสูดอากาศหายใจบนลีกสูงสุด ปีแรกของวาร์ดี้ในพรีเมียร์ลีกวาร์ดี้ยิงประตูได้เพียง 5 ตุงเท่านั้น ส่วนทีมก็รอดพ้นจากการตกชั้นได้อย่างหวุดหวิด แต่ครับว่าใครจะไม่รู้ล่ะครับว่านั่นคือการรอดตายที่มีมูลค่ามหาศาล เพราะนอกจากจะยืนหยัดบนลีกสูงสุดได้แล้วนะครับ มันคือการหักปากกาเซียนทั้งหลายด้วยการคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และมันก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเลสเตอร์นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร ส่วนผลงานส่วนตัวของวาร์ดี้นี่คือความสำเร็จในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของเขารวมไปถึงหลังจากจบซีซั่นเจ้าตัวก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นอีกด้วย แม้ในซีซั่นนั้นตัวเขาจะไม่ได้ครองดาวซัลโวนะครับ แต่พี่แกคือคนสำคัญในเส้นทางแชมป์ของทีมอย่างแท้จริง แน่นอนว่าณวันนั้นมันดังราวความฝันจากเด็กหนุ่มเชฟฟิลด์ที่ช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีทำงานในโรงงานหาเช้ากินค่ำจะพลิกชีวิตกลายมาเป็นเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสง่างาม กลายเป็นเทพนิยายที่ถูกกล่าวขานไปอีกนานร้อยปี และหลังจากวันนั้นนะครับผลงานส่วนตัวของเขาก็ถือว่ารักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด เคยถึงขั้นคว้าดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วเมื่อปี 2019 ด้วยจำนวน 23 ประตู มากกว่าดาวยิงชั้นนำทั้งปีแอร์อเมริกโอบาเมยอง 22 ประตู ราฮิมสเตอร์ลิง 20 ประตู และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ 19 ประตู ก่อนที่เขาจะพุ่งชนกับความสำเร็จอีกครั้งนั่นคือแชมป์ FA คัพเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นอีกจุดหมายของเขาในวัย 34 ปีที่ยังคงยืนหยัดไล่หวดลูกหนังบนระดับสูง และก็มี trophy แชมป์เข้ามาชโลมหัวใจให้สัมผัสอีกครั้ง นี่แหละครับชีวิตของเจมี่วาร์ดี้เด็กหนุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับความฝันอันแรงกล้าว่าสักวันจะต้องพาตัวเองมาอยู่ในจุดสูงสุดของนักฟุตบอลให้ได้ จากความผิดหวังสมัยเป็นเด็กฝึกหัดของทีมรักอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ก่อนจะก้าวสู่เส้นทางนักฟุตบอลที่เริ่มต้นตั้งจากลีกสมัครเล่น และด้วยความพยายามของเขาทำให้เขาพัฒนาจนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหัวแถวของวงการได้ จนถึงวันนี้เจมี่วาร์ดี้กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุด และเป็นหนึ่งในดาวยิงที่น่าจดจำที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว และนี่คือขอบสนาม Story หากดูแลดีดีโปรดขยี้ไปที่ปุ่มไลค์นะครับ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโดเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจึงมี story เครื่องดื่มคอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ